Monster มันอาจจะมาแล้วก็ได้
สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่กับเกม
ขอต้อนรับสู่เกม
The พี
พีบี
บีนะครับ และตอนนี้นะครับ ก็ พี บี ของเรานะ ได้ข่าวว่ามันอัปเดตใหม่แล้วนี่
น่ะ
นี่ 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 นี่
และไดโนเสาร์จะมาฆ่าคุณตอนนี้แหละครับ
นี่ โอ้ย ไปดีกว่าเนาะ
คุณต้องขึ้นบันไดไปครับ
เราจะสอนวิธีการบินให้พวกท่านนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ถือระเบิดครับ ทีนี้นะครับเรายืนอยู่นิ่งหันไปตรงพื้นนะครับ
ผม
ปาไปครับ ทีนี้เรากระโดดนะครับ กระโดดก็อันนั่นแหละครับ บินแล้วเห็นไหมครับ
ผมรู้ตั้งแต่แรกเลยครับ
<laughs> เกสเกสเดี๋ยวคอยดูนะ มันจะ มันจะยังไง
คุณต้องขึ้นไปบันไดเนี้ย
เออไม่ต้องดูอ่ะ
สีแดงเนี่ย
อ๋อ เออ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 เฮ้ย
ขึ้นไปดิ
อย่างนิ้วชี้ดิ เออ แล้วหน้าจอเป็นรอย มา
คุณต้อง แลกปืนกับเขา
ไม่แลกครับ ไม่แลกครับ ผมไม่ผมเป็นคนไม่ชอบแลก
คุณต้องแลก
อ่า เอ้ยอ่ะ เออ โดนไหม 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 โดนไม่โดนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมติด ผมติด ผมติด
คุณต้องปาระเบิดอ่ะ
ผมติดผมติดผมติด
คุณต้องไอ้นั่นคุณต้องบินตอนนี้
อ่า บินยังไงครับ ระเบิดหมดแล้ว ผมจะบินได้ยังไงครับ
ไหนไหนดูระเบิดหน่อย
มีแต่ระเบิด
กด ก็ดูตรงทีอ่ะ
บอกว่าอย่า
ก็ดูตรงทีครับ
อย่ามายุ่งตอนแป้งพิมพ์ เอ้ย แป้นพิมพ์ เนี่ย เนี่ย ตัวทีเนี่ย ไม่ หมายถึงระเบิดไอ้ระเบิดไอ้นั่นน่ะปาไปแล้ว
อ่าไม่ใช้ระเบิดควันล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา มาหาผมหน่อยนึง หาผมหน่อยนึง ผมติด คุณลงมาทำไม
เขา
แดะ แอะ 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 จะตายแล้ว เออ นั่นแหละ มา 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 อู้
ทั้งสองคนรวดเลย
เอ้ยยะ มา เอาใหม่ อ่ะ เก็บเสียง มาครับ เราจะเอาใหม่ เราคราวนี้เราจะถือ นี่ ถือนี่นะครับ เอา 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 เลย เลย
แล้วก็อย่างนี้นะครับ
ไปครับ ฮึด เออ ตก ตกตก
คุณต้องโดดมาเลยมาเลย
อะไร เดี๋ยวก่อนดิ
หมดเวลาแล้วครับ ผมเป็นไดโนเสาร์นะครับ
เฮ้ย คุณได้เล่นสองด่านน่ะ นี่อัดอยู่นะเนี่ย ขอให้เจ้าของคลิปเขาอัดแบบ สบายใจสบายใจหน่อยนึง
อ๋อผมเล่นแค่แป๊บเดียวครับระดับด่านคุณอะ
เออนี่ไง ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เหลือแต่ Kiss Ass โอเคครับ ไป
มามามาของผม ไดโนเสาร์ของผม
เพิ่งออก ผมเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเมื่อกี้
ก็นั่นแหละเอามาเลยผมอุตส่าห์ฆ่าไดโนเสาร์ให้ตัวหนึ่ง จะฆ่าไดโนเสาร์ให้ตัวหนึ่งนะ
แค่ตัวเดียว
แต่ก็ยังดีไม่ตายแล้วกันอะ
อ่า
มาเลยมาเลย พี่ไก่อ่ะขี้โกงดิ ไม่ยอมเปลี่ยนเป็น
ขอขอคัดแป๊บหนึ่งนะครับ
เมื่อไก่ตายตอนเนี้ย
สวัสดีครับ เราก็กลับมากันต่อ อ่า
กับไก่ตายตอนนี้นะครับ
ตลกแหละ
ผมไม่ตลกครับ
เฮ้ยอ้ายมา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 อ่าแงะแงะ
แต่ผมจะฆ่าไก่ตอนนี้แหละครับ ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อไก่ด้วยครับ
ผมจะ เอ้ยไปไหนแล้ว
ฆ่าไก่ครับ
ผมจะ infinity มันตอนเนี้ย เออเออหายเกือบแล้ว
พี่ไก่ขี้โกง
ขอขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับ
ไอ้คนโกง
อ่า ขอเปลี่ยน
ไอ้คนโกง ไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะ อืม
อ่า แป๊บหนึ่ง
ไม่อยากเงียบ
อืม
ทุบโทรศัพท์ทิ้ง
อ่า แป๊บหนึ่งนะ อ่า ไอเราก็ ไอเราก็นิดนึงเออดึบเออดึบเอออะไรอะไร เออ นั่นแหละ สุดยอด
มีไก่เล่นไปสองตา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
แล้วก็ผมจะได้เป็นไดโนเสาร์ต่อ
เออ เฮ้ย ทำไมมันกระตุก
พี่ไก่คนละตา
อ่า รู้แล้วครับ ว่าแต่ทำไมมันกระตุก
เวลาหมดแล้วเปลี่ยน
ยังเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงตอนเวลาหมด
ขอชำระแค้นกับไอ้อุ้ย ไปไหน
โง่จัง
เออแอะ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 ตัวอะไรยิง อะไรยิงครับ เออ เออ
ไอ้ไดโนเสาร์บ้าเอ้ยจะคำรามทำบ้าอะไร
เออ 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 เฮ้ย เออ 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 เออ
ไม่กัดมันล่ะ
เออ เออเออ
โง่ โง่โง่โง่อะไรอ่ะโง่จริงปะล่ะโง่สุดๆเลยก็ขอสวัสดีด้วยนะครับขอลาไปกับเกมไมน์คราฟที่ครับ
เฮ้ย
โอ้คุณพลาดอีกแล้วครับ
เย้ โดนแล้วครับฆ่าได้แล้วหนึ่ง
แต่ยังไงคุณก็พลาดอยู่ดีอะตอนนี้คุณกระโดดยิงอะ
เฮ้ย
แล้วคุณต้องโดนทำโทษ
เฮ้ย แหะ
ด้วยการชกหน้าหนึ่งที
แหะ แหะเย้ อ้าว ไอ้เราก็นึกว่าจะเลิฟช็อต คุณแกครับ อย่าป่วน ถ้าป่วนเดี๋ยว ยังไงอะ เดี๋ยวผมขอเล่นอีกแค่ตาเดียว เพราะว่ามันจะได้จบเกมไปเลย เดี๋ยวผมให้คุณเล่นยาวจนกระทั่งพ่อมาเลย โอเคปะ
อ่า
โอเคปะล่ะ
งั้นคุณต้องปิดเองนะ
อ่า
เพราะว่าคุณเป็นคนเริ่มก่อน
อ่าได้ เอ แต่ว่า
จับมือ
ไม่จับอ่ะ เออเดี๋ยวกันนะ
เอ้ย เอ้ยอยากโดนต่อยเหรอ
อืม
อ่ะจับมือดิ
มา ต่อ เออ เฮ้ยเฮ้ย เออเฮ้ยฮึดเฮือ เอาอี
มันมีผู้ช่วยนะ
คือยังไงครับเนี่ย ยังไงยังไง โอ้โห อ่าแป๊บนึงอ๋อไอ้มันแหลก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 เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร เฮ้ยอึ๊บ ยืบอึ๊บเฮือเฮือเฮือ เฮือ เรียบร้อยครับ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยศพดิ้นเฮ้ยศพดิ้นศพ
คุณก็ฟันต่อดิ
ศพแดน ศพแดนศพแดนศพแดน เฮ้ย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 อ้ายกำลังจะงับเลย เฮ้ยอ้าย
ได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคนเป็นไดโนเสาร์หลังจากที่คุณทำอันนี้เสร็จ
เออ เออ
หลังจากที่มันหมด
เออ เออ เออ
เดี๋ยวก็ต่อยปากแตกเลย
อ๋อจ๋อปวดโอ้ นี่นี่เกตเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู ดูนะดูนะ อ่ารอแป๊บนึง อ่าแป๊บนึงนะ อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน อืม รอแป๊บนึง อืมรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงครับ
หมดเวลาแล้วจ้ะ
อ่าล่ะ
มามั่งเลย
เดี๋ยวเล่นอีกแค่ตาเดียวพอแล้วเดี๋ยวผมให้คุณเล่นตลอดเลยโอเคปะ
เฮ้ย ไม่เอา
เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์ตัวใหญ
โอ้
่
เฮ้ยยิงเล่นทำไมอ่ะพี่อ๋อ อ๋อเขาอยากแลกปืนพกเหรอครับ เสียงเสียง เสียงคุ้นๆขึ้นมาไหม เฮ้ยโปรเลือดไปเนี่ย
ใช่เขาปอเลือด
เออ เฮ้ยกระเด็นกระเด็น
ไปแลกปืนกับเขาซิหรือไม่ก็เปลี่ยนปืนกับคนตายก็ได้
ไม่เอาครับ ไปนู่น
มันไม่ผิดกฎหมายหรอก
เออ
ทำรังทำบ้าอะไรเนี่ย มันจะลดเท่าไหร่มันจะลดยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เฮ้ ยติดป้ายเลย
มันจะลดเก้าสิบเจ็ดใช่ปะ
เอ่อประมาณเดี๋ยวกันนะ ถ้าเกิดระเบิดทีนึงก็ลด โอ้ยเกือบหมดอะ คือบอกง่ายๆว่าเกือบหมดโอเค เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบ
แลกปืนกับเขาซิ
ๆอะไรแวบๆอะไรแวบๆ แป๊บนึงอยู่ในสถานการณ์กระตุกอะไรคุณกระโดดไรอะ กระโดดอะไรเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันกระตุกอะ
คุณไปยิงมันสิโง่จัง
โอ้ได้ โอ้ย เฮ้ยโอ้
คุณบินแล
ผ้มทำ
ว
ฝันของพี่ตูนให้เป็นจริงครับ <laughs> คนไทยบินได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรปืนเดียวกัน
แล้วก็กับเขาสิ
ปืนเดียวกันแลกทำไมปืนเดียวกัน
แต่สีมันไม่เหมือนกัน
แลกทำไม สีเหมือนกันแลกทำไม เฮ้ยเออน่า headshot เลย
แต่ไม่ได้ดาวแล้วกันอะ
เฮ้ย
ไอตัวนี้ไงไอช็อตอะ ไอช็อตไอตัวนี้ไง
เฮ้ยขอให้โชคดีเพื่อน เราจะมาลุ้นกันว่าเพื่อนของเราจะโชคดีหรือเปล่า
บัตรฝันเชียร์
เออ
ดีของฉัน
คุณคุณว้าย ระเบิดโอ้โหย เกือบอะเอ้ยทำไมพี่พี่อ่อนไง
เดี๋ยวไม่ได้อยู่อันดับสุดท้าย
อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่า วายวายไปแล้ว มันระเบิดอะ อ่าไอตัวที่ต้องไอตัวที่ระเบิดต้องเสียใจครับ
ทำไมอะ
พี่ตายก่อนที่มันจะระเบิด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงคุ้นคุ้น เฮ้ยอะไร เฮ้ย
แทนที่จะกระโดดลงไปโง่จัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลืมมองหลัง ผมอยู่นี่คุณวิ่งไปไหน เฮ้ยโดนอีกแล้ว
ระเบิดพร้อมกัน
ก็ love shot
มันไม่มีขึ้นให้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่เกมชกมวยนะครับ
สวัสดีครับปัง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 
ปุ้ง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 
ตอนนี้เราอยู่ อยู่ในสถานะอารมณ์ดี อ่ารู้สึกว่าอารมณ์จะไม่ค่อยดีอ้าว
ฝันของพี่ตูนเป็นจริงแล้วเย
อัน้นี้อันนี้ยังไม่เอาจริงนะครับอ่าต่อไป ขออนุญาตเอาจริงนิดหนึ่งโอเค
คุณต้องทำให้คนไทยบินได้ฝันพี่ตูนถึงจะได้เป็นจริง เดี๋ยวนี้ ไม่แลกปืน
วัว เอ้ยขอเอ้ยสะดุดระเบิดตัวเอง อายตายอายจุเบย ว้าย
เย้ ฮูยไฮ
เฮ้ยเดี๋ยว เสียงเสียงมันไม่
อามีน้องนานาชาโตจะมาเจ
เสียงมันไม่ดัง
แรงหมดเลยต้องต่อยแค่นี้ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรเล่า แหม มันไม่มันไม่ได้ยินเลยเด็ก ปึ๊บ
อือหือ
ถือมีดบุกไปเลยอ้ายบินได้
ชัดเลย
ชัดสิครับ เฮ้ย
ฝันพี่ตูนเป็นจริงฝันพี่ตูนเป็นจริงแล้วเออ
น่านอยู่อันดับโล เราต้องขึ้นไปอยู่อันดับสองที่เดิมให้ได้
คุณต้องอยู่อันดับหนึ่งตั้งหาก
เฮ้ย
อันดับอันดับ
ตกกระจายเลยอ่ะ
อันดับ คุณตายกี่ครั้งเลยนะ
เฮ้ยเสียงเสียงคุณ เฮ้อ กี่ครั้งไม่รู้ เอ๊ะ
ศพคุณตาย ภาพเฟี้ยวมาก
เฮ้ยเสียง เสียง เสียงหลอน เสียงหลอน หลอน ทางไหนไม่รู้ เอาทางนี้ไว้ก่อน เฮ้ย มันกระเด้งกลับมา
เออทางนี้ไง
ทำไมมันไม่ตายเลยอ่ะ
มันโปเลือด มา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 
โอเค เราก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ